เห็นแมวนะครับ <laughs> เงียบเลยนี่ครับ สัญชาตญาณนกป่าภูเขานะครับ นี่ครับ นี่แมว เนาะ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ แต่ค่อนข้างเก๋าอยู่นะครับ นกตัวนี้ แมว แมวใครก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ โอเคครับผม ครับมีหนักมีเบานะครับนก ขันแล้วก็วนขัน นะครับ ให้ดูนะครับลีลานะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับนกตัวนี้ ท่านใดสนใจนกต่อนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับตัวนี้ เขาแขวนต้นไม้นะครับ เจ้าทองเหลืองนะครับ อ่าครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะวันนี้มีนกต่อ มาแบ่งหนึ่งตัวนะครับผม นี่จะว่าเจ้าทองเหลืองนะครับอ่าเพราะว่ามีปลอกขาทองเหลืองอยู่ ที่ขานะครับก็ใส่ไว้ตอนเป็นเฉลยตั้งแต่ต่อได้มาเนาะ จนตอนนี้ก็เป็นต่อแล้วนะครับเฉลยก็ ห้าสิบหกสิบตัวนะครับนี่ผมก็แขวนไว้หน้าบ้านเลยนะครับ ครับโยน เป็นนกกุกเดียวนะครับมีคารมนะครับผม ท่านใดสนใจนกต่อนะครับโทรมาเลยนะครับนานๆมีมานะครับ นะครับผม โอ้มีนกปลาบินโฉบมาอยู่นะครับผม นี่ครับนก